เรื่องของเรื่องก็คือว่า แหมจริงๆเรารายการเรานะฮะดร.เจตกุลิซ่า
ค่ะ
ผ่านทางผมก็พูดเรื่องทุเรียนมาหลายรอบแล้ว ประเด็นมันเป็นแบบนี้ครับก็คือว่า
อืม
คือนักข่าวเนี่ยมาถามผมว่านะประเทศไทยเนี่ยไปนำเข้าทุเรียนมานะครับ
อืม
หนึ่งจริงหรือไม่อย่างไรนะอันที่หนึ่งอันที่สองถ้าเป็นจริงเนี่ยแล้วมันจะมีผลกระทบยังไง
อือหือ
แล้วมันก็เกิดความถาม
ครับ
กับพวกเราอยู่แล้วว่าเอ๊ะเราก็ผลิตทุเรียนเยอะ
นั่นน่ะสิ
ให้นำเข้าทุเรียนเวียดนามมันยังไงอ่ะ นะเราก็ไม่ได้ขาดแคลนทุเรียนนะ เพียงแต่ว่าราคามันแพงหน่อยนะครับ
ฮะ
จะบอกอย่างนี้ครับว่าปัจจุบันสินค้าเกษตรที่มีความอ่อนไหวสำหรับประเทศไทยมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นทุเรียนละ
ค่ะ
อืม
ยางพารา ราคา ตก ก็อาจจะไม่คนไทยก็ไม่ได้สนใจมากเท่าทุเรียนปาล์มราคาตกคนไทยก็ไม่ได้สนใจมากเท่าทุเรียนนะเหตุผลเพราะ
ครับ
ทั้งผู้ปลูกนะแล้วก็พวกเราซึ่งชอบกินทุเรียนกันเนี่ยนะครับก็คงจะได้รับผลกระทบไปด้วย
อือหือ
ประเด็นเรื่องนี้เดี๋ยวมาหาคำตอบในช่วง2ของรายการนะครับแต่ผมขอ ทบทวนเปรียบเทียบตัวเลขต่างๆระหว่างทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนามกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ
ครับ
เวียดนามนี่ก็จะเป็นคู่แข่งที่สำคัญของทุเรียนไทย ซึ่งเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรก็ ผมได้ยินมาว่าก็เราก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าเรามีความมั่นใจว่าเราจะเป็นยังยืนดึงอยู่ได้นะครับนะเรายังเป็นแชมป์อยู่ในตลาดจีนนะครับ แต่การรักษาแชมป์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะนั้นเวียดนามจึงเป็นคู่แข่งสำคัญ นะของทุเรียนไทยขณะนี้ แล้วเวียดนามก็มีนโยบายชัดเจนที่เวียดนามก็คือประเทศเวียดนามเนี่ยในรัฐบาลเขาเนี่ยมีนโยบายชัดเจนที่ขยายพื้นที่ปลูกนะครับเหมือนบ้านเราเลยว่าเราปลูกทุเรียนไปเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น โดยการลดพื้นที่การปลูก ปาล์มลดพื้นที่การปลูกยางนะของเวียดนามก็เช่นกันครับมีการขยายพื้นที่ปลูก นะครับโดยลดพื้นที่การปลูกกาแฟและสินค้าเกษตรอื่นๆนะแล้วก็คงเหมือนบ้านเราเหมือนกันว่าพืชเดียวที่ทำกำไรได้มากที่สุดก็เป็นทุเรียน นะครับผมโอเคเปรียบเทียบระหว่างตัวเลขให้ท่านผู้ฟังได้คิดตามต่อไปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพื้นที่ปลูกของทุเรียนเวียดนามเนี่ยประมาณสัก 700,000 ไร่
อือหือ
ซึ่งน้อยกว่าไทยเยอะนะไทยก็เป็นล้านไร่อันนี้ตัวเลขทางการนะครับตัวเลขจริงผมคิดว่ามากกว่านี้ นะครับ อันที่หนึ่งนะครับพื้นที่ก็น้อยกว่าไทย
ค่ะ
อันที่สองครับผลผลิตนี่ประมาณสัก 800,000 ตัน ประเทศไทยก็เป็นมากกว่า ล้านตันนะ 1.2 ถึง 1.5 ล้านตัน แต่นี่ยังไม่ได้หักกรณีของการที่เจอภัยแล้งที่ผลผลิตมันลดลงนะครับ นะ
ครับ
อย่างไรก็ตามทั้งพื้นที่แล้วก็ผลผลิตเนี่ย นะเวียดนามเนี่ย น้อยกว่าไทยอยู่แล้ว เมื่อกี้ดร.เจต พูดประโยคสุดท้ายว่าแล้วเวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทยหรือเปล่าเพราะนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย
อืม
ก็ฟังดูว่าเขา800,000 700,000 ไร่เรา1 ล้านไร่ เขาผลิต 800,000 ตัน เรา 1.2 ล้านถึง 1.5 ล้านตันเนี่ยเราใน5 ปีหลังจากนี้เวียดนามจะ ขยายผลผลิตและพื้นที่แซงหน้าประเทศไทยหรือเปล่านะครับนะ ส่งไปจีนเนี่ยตลาดเดียวกันเลย เวียดนามก็ส่งไปประเทศจีนไทยก็ส่งไปประเทศจีนแต่เรายังส่งไปมากกว่าเวียดนามนะครับ เขาประมาณสัก 500,000 ปีนี้นะครับ 500,000 ตัน ปีนี้ก็คาดว่าไทยก็น่าจะ 800,000 ตัน อันนี้น่าสนใจครับต่อไปก็คือราคา
ครับ
ดร.เจตเนี่ยชอบกินทุเรียนหรือเปล่า
ไม่ถึงขนาดเป็นแบบเป็นแฟนแต่ว่าก็ปีหนึ่งเขากินกันก็ต้องกินกันสักครั้งหนึ่งนะให้ถึงฤดูกาล
อื
ครับผมครับผมก็ราคา
ม นี่
คุณลิซ่าชอบครับคุณลิซ่าชอบลิซ่าชอบ
ลิซ่าค่ะชอบ ถึงขั้นต้องห้ามอะค่ะไม่ใช่ว่าอ่ะ
ภาคเหนือ มีทุเรียนไหมคุณลิซ่าภาคเหนือปลูกทุเรียนไหม
คุณลิซ่านี่คุณลิซ่าชอบนี่เห็นแล้วมือสั่นเลยฮะ
ไม่ไม่มีนะคะ
ไม่ค่อยเห็นนะครับนะ
ไม่ค่อยเห็นนะคะทุกภาคเหนือไม่ค่อยเห็นทุเรียน
ใช่ครับใช่ครับบ้านเราก็จะเป็นตะวันออก
อือฮึ
ใต้แล้วก็อีสานกลางมีบางจังหวัดนะครับ ราคาเนี่ยที่ราคาในเวียดนามเนี่ยราคาทุเรียนถูกมากนะครับ70 บาทถึง120
อืม
บาทต่อกิโล
ค่ะ
โอ้ถูกครับถูก
แต่ถูกครับบ้านเราก็ ช่วงเดือนที่แล้วก็ประมาณสัก200 ถึง 250ต่อกิโลอันนี้ขายปลีกนะครับ ถ้าไปในห้างที่เขาแก่แล้วก็ราคาจะสูงกว่านี้นะครับ
อือฮึ
เพราะนั้นราคาเป็นเรื่องที่ก็เป็นไปได้ที่ ประเทศไทยจะนำเข้าทุเรียนมาจากเวียดนามเพราะราคามันถูกกว่า100 กว่าบาท นะก็เป็นไปได้นะครับ พันธุ์ที่ปลูกเนี่ยพันธุ์เวียดนามเนี่ยปลูกมาเป็น มากมีมากกว่า30 พันธุ์ พันธุ์ทุเรียนเวียดนามนะ พันธุ์ดังๆของเขาก็จะเป็น RI6 นะ RI6 เนี่ย วางขายเป็นตัวที่ส่งออกนะครับที่จะแข่งกับทุเรียนไทย RI6 เนี่ยวางขายในประเทศจีนแล้วก็วางขาย ในต่างประเทศนะครับที่นอกเหนือจากประเทศจีน วางขายที่สหรัฐอเมริกาก็มีนะครับ RI6 เนี่ย RI6 นี้ถ้าเทียบแล้วมันเป็นทุเรียนแบบไหน บ้านเราดังๆก็จะเป็น อะไรนะ หมอนทองก้านยาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
RI6 เนี่ย คล้ายๆกับ หมอนทอง
อืม
นะครับ แล้วก็ บางคนก็บอกว่ามันก็คล้ายๆมูซังคิงเหมือนกันนะ เพราะผสมผสาน
อืม
อืม
ระหว่าง หมอนทองกับมูซังคิง RI6 นะครับ RI6 นะฮะ รสชาติเนี่ย
ฟังฟังฟังชื่อไม่เหมือนทุเรียนเลยว่ะไอ้ผม
ใช่ใช่ใช่
ฟังฟังชื่อแล้วเหมือน
เหมือนเทคโนโลยีอย่างหนึ่งอะ
เหมือนระเบิด
เออใช่เหมือนเออใช่เหมือนระเบิดเหมือนชิปเหมือนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เหมือนเซมิคอนดักเตอร์นะ <laughs> แล้วก็มีอีกหลายสายพันธุ์นะชื่อยากผมก็เลยไม่ได้เอามาบอกกันท่านผู้ฟังนะครับ
ฮะ
รสชาติ
เออเป็นไงฮะ
ถ้า I6 เนี่ยก็รสชาติก็คงใกล้เคียงกับหมอนทอง ใกล้เคียงกับมูซังคิงนะถ้าให้มันสุกเยอะๆก็จะเป็นคล้ายๆมูซังคิง
ค่ะ
ก็จะเละๆเนาะภาษาไทยเขาเรียกแบบเป็นปลาร้าเนาะจะแบบเละๆเออ
รสชาติเนี่ยบาง ใช่รสชาติเนี่ยนะครับบางพันธุ์นะครับเมื่อกี้
ครับ
I6 พูดแล้วบางพันธุ์เนี่ยมันเหมือนกับกินวานิลานะ
อืม
มันไม่เชิงออกเป็นทุเรียนนะบางพันธุ์ก็เหมือนวานิลาเพราะฉะนั้นจุดแข็งของเวียดนามขณะนี้ก็คือการขยายพื้นที่ปลูกนะครับแล้วก็การผลิตทุเรียนเยอะ นะจุดอ่อนของเขาก็คือรสชาติก็ยังเป็นรองรสชาติของประเทศไทยแต่จุดเด่นของเขาอีกอันก็คือเขาใกล้ใกล้กับประเทศจีน เพราะฉะนั้นเรื่องของการขนส่งเขาก็ถูกกว่าในตลาดจีนราคาต้นทุนเขาก็จะถูกกว่า ในตลาดจีนอันนี้ก็จะเป็นจุดขายเขาจุดอ่อนเขาก็คือเรื่องของการ breeding การพัฒนาพันธุ์ที่อาจจะอีกสักระยะหนึ่งที่คงมา พันธุ์ปรับปรุงพันธุ์รสชาติให้มันใกล้เคียงกับรสชาติของทุเรียนไทยนะ นโยบายของเวียดนามขณะนี้รัฐบาลเวียดนามขณะนี้ก็คือให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ตัวใหม่ หลังจากที่เขาได้ เซ็น MOU กับ กรมกระทรวง หน่วยงานศุลกากรของจีนนะครับกับกระทรวง เกษตรของกระทรวงเกษตรและเวียดนามของประเทศของเวียดนามนะกระทรวงอุตสาหกรรมและก็การค้า นะฮะและก็กระทรวงเกษตรและชนบทของเวียดนามก็ไปเซ็น MOU กับศุลกากรหน่วยงานศุลกากรจีนในการ ให้ทุเรียนสดเข้าไปในประเทศจีนได้ ซึ่งก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งของเวียดนาม นะครับแล้วก็ ขยายพื้นที่ปลูกในหลายจังหวัดนะครับ แล้วก็เป็นการนโยบายก็คือการทำทุเรียนแบบยั่งยืน นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่ทำเรื่องทุเรียนช่วยส่งมาในรายการหน่อยว่านโยบายของเราเป็นแบบไหนนะเราปัญหาเรื่องของหลักๆก็จะเป็นปัญหาขณะนี้ก็คือปัญหาเรื่องน้ำ แต่เวียดนามไม่ได้มีปัญหาน้ำ นะเขาน้ำเขาดีกว่า ในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเวียดนามในเรื่อง ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำแต่ก็เป็นจุดเสี่ยงของเขาเหมือนกันเพราะว่า เขากำลังเจอปัญหาเรื่องน้ำทะเล เข้ามา ในสวนทุเรียนเขาอันนี้ก็ได้รับผลกระทบ ถ้าบ้านเราก็ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง ไม่มีน้ำขาดแคลนน้ำ ซึ่งยังไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนในการที่จะไป ให้กับเกษตรกรว่าจะหลังจากนี้น้ำจะบริหารจัดการอย่างไร นะแต่ว่าเวียดนามไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเวียดนามกำลังมีปัญหาเรื่องของน้ำทะเลลุกล้ำถึงไปกลุ่มที่เป็นข้าว ของเขาด้วยแล้วก็ที่เป็น ทุเรียนด้วยนะครับผมเขาก็ไปยั่งยืนก็คือว่าพยายามจะให้เป็นทุเรียนที่เป็นลดคาร์บอนนะครับก็ไปแนวนี้หมดนะครับ พื้นที่ปลูกของทุเรียนเวียดนามเนี่ย ท่านผู้ฟังครับก็ ส่วนใหญ่แล้วเมืองหลวงของทุเรียนเวียดนามก็จะอยู่ทางใต้ แต่ไม่ทั้งหมดนะครับก็ไล่ตั้งแต่ เขาเรียกเป็น Central Highland ก็คือกลุ่มกลาง ที่ราบสูงอ่ะแต่ว่ามันไม่ถึงกลางทั้ง
ค่ะ
กลางตรงกลางของเวียดนามจริงอ่ะมันค่อนมาทางใต้ เพราะนั้นก็คือกลางที่ค่อนมาทางใต้แล้วอ่ะ ไอ้นั้นก็จะเป็น พื้นที่ปลูกของเวียดนามทั้งหมดเช่นในจังหวัด ดักรักนะจังหวัดดักรักก็อยู่บนทางภาค ใต้ของเวียดนามหน่อยไล่ลงมา 40% เนี่ย 40% ทุเรียนเวียดนามเนี่ยก็จะปลูกใน สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงแม่โขงเดลต้า ริเวอร์นะครับซึ่งมีอยู่3จังหวัด ก็นี้ก็ปลูกไปครึ่งหนึ่ง ของในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงทุเรียนปลูกไปครึ่งหนึ่ง ปลูกไปครึ่งหนึ่งเนี่ยเพราะนั้นอีกครึ่งหนึ่ง ก็กำลังจะขยายพื้นที่ปลูกอีกนะอีกครึ่งหนึ่งของ13จังหวัดนะก็ในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงแม่โขงเดลต้าริเวอร์เนี่ยก็อีกครึ่งหนึ่งปลูกอีกครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ปลูกก็กำลังขยาย พื้นที่ปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในทางภาคใต้จังหวัดดักลักเนี่ยถือว่าเป็นถ้าเทียบก็จะเป็นจันทบุรีของบ้านเรา
ครับ
จันทบุรีปลูกทุเรียนเยอะนะฮะบ้านเรา เมืองหลวงผลไม้จันทบุรีเมืองหลวงผลไม้เมืองหลวงทุเรียนก็จะเป็นอยู่ที่ดักลักครับผมนะ ประเด็นต่อไปที่อยากคุยก็คือว่า ในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นข่าวก็ผมบอกแล้วว่า ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่มีความอ่อนไหวสำหรับคนไทย ไตรมาสหนึ่งของปีนี้เนี่ยผลผลิตทุเรียนไทย ที่ส่งออกไปประเทศจีน นะ น้อยกว่าเวียดนาม ส่งออกไปน้อยกว่าเวียดนาม ต่ำกว่าเวียดนามนะในไตรมาสหนึ่งค่อนไปไตรมาสสองอะเมษา มีนาเมษาเนี่ยนะครับ ทุเรียนเวียดนามเนี่ยส่งไปมากกว่าทุเรียนไทยในปีนี้ ซึ่งอันนั้นก็ฮือฮาไปพักหนึ่งนะฮือฮาที่สองก็คือว่า ประเด็นของทุเรียนเวียดนามเข้ามาขายในบ้านเรานะครับเพราะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่เวียดนามจะส่งไป ประเทศจีนเยอะขึ้นนะ
อืมครับ
เยอะขึ้นจากผลผลิตที่เยอะเมื่อกี้นะครับผลผลิตที่เยอะเมื่อกี้นะด้วยราคาถูกด้วยนะครับถูกกว่าไทยด้วยนะครับนะ ทีนี้ มาถึงประเด็นว่า แล้วตกลงประเทศไทยนำเข้าทุเรียนเวียดนามมาเท่าไหร่
อือฮึ
จริงหรือไม่ แล้วด้วยเหตุผลอะไร ที่นำเข้ามานะครับผมอ่ะต่อคุณลิซ่าขอบคุณครับดร.ครับ ตัวเลขของผมเนี่ยนะครับตกลงประเทศไทยนำเข้าทุเรียนเวียดนามมากินหรือเปล่าหรือมาทำอะไรหรือเปล่านะตัวเลขของผมเนี่ยผม
อืม
ครับ
มีถึงมีนาคม นะมีถึงมีนาคมพบว่ายังไม่มีทุเรียนตัวเลขสถิตินะครับยังไม่มีทุเรียนเวียดนาม เข้ามาในประเทศไทย แต่ผมมีนา
อืม
แต่ผมมีนา <laughs> ผมมีนานะตอนนี้มันเดือนไหนแล้ว แต่ว่า ในถึงมีนาเนี่ยประเทศไทยนำเข้าทุเรียนจากอินโดนีเซียมาประมาณ100,000 บาท 100,000 บาททุเรียนอินโดนีเซียนะ ประเทศไทยนำเข้าทุเรียนอินโดนีเซียเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่ทำเรื่องของทุเรียนอย่าประมาทนะครับที่ทำเรื่องปลูกและด้วยและส่งออกด้วยรวมทั้งรัฐบาลประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับ
ทุเรียนเนี่ยเรามีคู่แข่งเยอะนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนะทั้ง เวียดนามนะและก็ฟิลิปปินส์นะฟิลิปปินส์เนี่ย จะเซ็น MOU เพื่อจะได้รับการเปิดตลาด ส่งทุเรียนไปประเทศจีนนะครับตามเวียดนามมาติดๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในมีนาเนี่ยเรานำเข้าจากอินโดนีเซียไม่ได้นำเข้าจากเวียดนามแต่สมาคมผักและผลไม้เวียดนามเนี่ยนะครับ
ครับ
เวียดนาม Fruit and Vegetable Association วีนา Fruit วีนา Fruit วีนาเนี่ย ตัว V นี่จะมีอยู่ในหลากหลายทั้งที่เป็นกลุ่มสมาคมและก็ในรัฐวิสาหกิจนะครับของเวียดนามนี่เป็นสไตล์ก็เลย
ครับ
นะวีนา ถ้าเป็นข้าววีนาฟู้ด1วีนาฟู้ด2อันนี้เป็นวีนาฟู้ดผลไม้
อือฮึ
นะเขาบอกว่านะตัวเลขเขาบอกว่าอันนี้ก็คงจะจริงน่าจะจริงตามเขาแล้วมั้งเพราะบอกว่า
อืม
ประเทศไทยเนี่ยนำเข้าทุเรียนจากเขาไปตั้งแต่เมษาพฤษภา ประมาณสัก800 ล้านบาท800 ล้านบาทนะเพราะนั้นก็คงจะจริงแต่ว่าตัวเลขในประเทศไทยไม่มีการใครพูดถึงเพราะนั้นนักข่าวเลย มา หาความกระจ่างจากผมนะหาความกระจ่างจากผมว่าตกลงประเทศไทยนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามหรือเปล่า นะ ก็คงจะเป็นไปได้นะครับนะเป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามด้วยเหตุผลก็คือ1ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผลผลิตทุเรียนเวียดไม่ใช่ผลผลิตทุเรียนเวียดนามแต่ผลผลิตทุเรียนไทย
อือฮึ
นะลดลงไป 40% นะเราผลผลิตนี่เราขยายพื้นที่ปลูก ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นแต่ปีนี้ปรากฏว่าลดลงนะ
ครับ
ลดลงนะจริงๆการที่พื้นที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผลผลิตมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราควรจะได้กินราคาที่ถูกลงเพราะว่า
นั่นน่ะ สิ
demand supply อะครับ นะคนมาขายของมากขึ้นเรื่อยๆอะราคามันต้องลดนะแต่ปีนี้เนี่ยผลผลิตมันไม่ได้เพิ่มขึ้นนะผลผลิตมันลดลง ผลผลิตลดลงเพราะนั้นเราก็ยังต้องกินทุเรียนแพง
อืม
ตั้งแต่ออกมาเลยนะ แล้วก็จะแพงเป็นตลอดนะฮะ เพราะว่ามันผลผลิตมันลดลงเพราะนั้นเป็นไปได้ที่ ทุเรียนเวียดนามเนี่ยนะครับเข้ามาในประเทศไทยนะครับนะเข้ามาในประเทศไทยด้วยเหตุผลก็คือราคาทุเรียนจากประเทศไทยเนี่ยมันแพง นะครับเป็นไปได้นะครับแล้วมาทางไหน เข้ามาทางประเทศ กัมพูชา นะครับเหมือนที่เบรกแรกท่านผู้ฟัง ดร.กุลิซ่าผมบอกว่าพื้นที่ปลูกเมืองหลวงทุเรียนของเวียดนามเนี่ยอยู่ทางภาคใต้ของเขา และพันธุ์ RI6 ที่เมื่อกี้ดร.ผม โยนไปดร.แล้วกันบอกว่าเป็นเหมือนเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะครับ
ครับ
เผื่อถ้าเวียดนามฟ้องก็ฟ้องดร.ไม่ได้ฟ้องผม
<laughs>
<laughs> ก็
โอเคฮะไปกินไปกินไปกินทุเรียนไม่ใช่ผมไม่ได้อันนี้ไม่ได้บูลลี่คือชื่อมันคล้ายเฉยๆไม่ได้บูลลี่พี่
ไปบูลลี่เขาอ่ะ บอกไป ผมไม่น่าชงเลยผมไม่น่าชงขออภัยครับขอโทษ
โอเคครับ
ครับผม
อ่ะต่อ
ก็ RI6 ของเขาเนี่ยอยู่ทางใต้
ฮะ
เพราะนั้นก็จะ เวียดนามเนี่ยนะครับก็จะติดกัมพูชาก็มีชายแดนติดกันก็จะเข้ามาทาง กัมพูชาแล้วก็เข้ามาในภาคตะวันออกของบ้านเราก็เป็นไปได้ครับด้วยราคาที่ถูกกว่านะสิ่งที่ ในอนาคตจะเป็นเช่นไรหากสถานการณ์เป็นแบบนี้ในอนาคต มีโอกาสนะวันนี้หัวข้อก็คือว่าทุเรียนเวียดนามเข้ามาไทยหรือเปล่า ในอนาคตมีโอกาสที่เราจะกินทุเรียนเวียดนามมากขึ้น นะเราจะนำเข้าทุเรียนเวียดนามมากขึ้นภายใต้สถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้นะ อย่ามาด่าผมนะว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นะผมกำลังประเมินว่าภายใต้สถานการณ์ที่เป็นแบบนี้ภายใต้สถานการณ์แบบนี้คือแบบไหนแบบที่ ผลผลิตเรา ยังได้รับผลกระทบจากการไม่มีน้ำ จากเจอภัยแล้ง นะผลผลิตก็จะลดลงและปีหน้าถ้าไม่มีการบริหารจัดการซึ่งผมยังไม่เห็นนะ เรื่องน้ำผมคิดว่าปีหน้าก็ยังต้องเจอเรื่องของการผลผลิตที่ลดลง พอผลผลิตลดลงนะราคาดันให้ราคามันสูงขึ้นเพราะผลผลิตมันน้อยราคาก็เพิ่มขึ้นภายใต้ความต้องการ กระแสขณะนี้ได้ทุเรียนคนใครก็อยากกินทุเรียนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเพราะนั้นมีโอกาสที่จะนำเข้าทุเรียน เวียดนามเพิ่มขึ้นมา ในประเทศไทยคนไทยก็จะได้กิน ทุเรียนจากประเทศ เวียดนามมากขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปภายใต้ ต้นทุนการผลิตที่สูงด้วยภายใต้ผลผลิตที่ลดลงภายใต้เจอสภาวะภัยแล้งภายใต้การขาดแคลนน้ำ ทุเรียนไม่มีมันปกติครับ มันปกติว่าเมื่อความต้องการยังมีอยู่นะคนก็ต้องไปหาซื้อ มาขายซึ่งเทียบต่อกิโลแล้วเนี่ยมันก็ถูกกว่าไทยเป็น 100 ถึง 150 บาทนะครับบวกลบอาจจะมีค่าขนส่งแต่ว่าถ้าส่งมาล็อตใหญ่ๆก็มันก็ยังถูกกว่าอยู่ดีนะครับทางภาคใต้เมืองหลวงของทุเรียนของเวียดนามก็อยู่ทางภาคใต้นะครับ ขณะนี้เนี่ย การทำกาแฟของเวียดนามเนี่ยได้กำไร ต่อ ประมาณสัก4 2 3 แสนถึง4 แสนบาทต่อเฮกตาร์ นะครับอันนี้ท่านก็ไปหารหน่อยบังเอิญผมลืมหาร 6.25 แต่ กำไรที่ทำจากทุเรียนเนี่ย ในเวียดนามนะ ได้ไร่ละ400,000เอา ขออภัยโอเคคิดมาแล้ว กำไรของการทำกาแฟในเวียดนามได้ไร่ละ 70,000 บาทต่อไร่กำไรนะ เวียดนามนะครับท่านผู้ฟังที่เปิดมาไม่ใช่ไทยนะ
ครับฟังให้ดี
แต่กำไรของ ทุเรียนของเวียดนาม ผมก็ไม่แน่ใจชาวสวนช่วยบอกผมหน่อย นะ กำไรของทุเรียนเวียดนามได้ไร่ละ 400,000 บาท ขณะนี้ ผมคิดว่ามาจิ้นส่วนต่างน่าจะสูงกว่า เกษตรกรบ้านเราเพราะว่าต้นทุนการผลิตเขาถูกกว่า นะเขาถูกกว่าเพราะนั้น ก็ล้อกันที่ผมบอกว่าตอนต้นว่าเพราะนั้นก็จะจูงใจทำให้เกษตรกรเวียดนามเนี่ยนะครับขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้น นะขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นอย่าลืมนะครับ ผลผลิตเนี่ยนะครับตั้งแต่ กลางที่ราบสูงลงมาใต้ ยังไม่เต็มทั้งหมดทุกจังหวัด ในจังหวัดที่ปลูกก็ไม่เต็มทุกอำเภอ เพราะนั้นนโยบายของรัฐบาลเวียดนามก็คือขยายพื้นที่ปลูก ทุเรียนมากขึ้นในสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงเพิ่มขึ้นนะเพราะนั้นไอ้สิ่งนี้เตรียมประเทศเตรียมไว้เลยนะครับ ต่อไปครับอ๋อ1 นาทีดร
ๆครับ
ผมเบรกก่อนที่ผมจะไปประเด็นสุดท้ายดรจะ
ไม่มีเวลาแล้วครับอาจารย์สรุปเลยครับประเด็นสุดท้ายครับไม่มีเวลาแล้วฮะ 27นาที
ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าสิ่งที่ประเทศไทยนะฮะสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำขณะนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน2เรื่องมันมีอาจจะมีหลายเรื่องเรื่องทุเรียน2เรื่องก็คือ1เรื่องน้ำ
ค่ะ
ประเทศไทยต้องไปจัดการเรื่องน้ำ ด่วนเลย นะ เรื่องของ อะไรนะ ให้ซื้อคอนโดได้99ปีเหรอ ไม่ใช่ให้เช่าที่ดิน99ปี
อ่าให้สิทธิ์ให้สิทธิ์
มัน นะ ให้สิทธิ์ มาทำเรื่องน้ำก่อนดีกว่า
ฮะให้สิทธิ์ <laughs> ครับ
เรื่องนี้เรื่องใหญ่กว่าผมว่านะ
ชัดเจน
เรื่องใหญ่กว่าครับผม
ฮะ